สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
นางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนในเขตตำบลนายมอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ร่วมกันตักบาตรในวันออกพรรษาที่ชุมชนคุณธรรมวัดเกาะแก้วตำบลนายมอำเภอเมืองเพชรบูรณ์และทำกิจกรรมโครงการวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ 2564 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีวันที่ 21 ตุลาคม 2564 โดยนำบุคลากรสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับชุมชนองค์การบริหารส่วนตำบลนายมสภาวัฒนธรรมตำบลนายมและโรงเรียนรวม 120 คนทำกิจกรรมบำรุงรักษาต้นไม้รุกขมรดกของแผ่นดินที่มีอายุยาวนานและมีความสำคัญต่อชุมชนปรับภูมิทัศน์ติดตั้งป้ายชื่อรุกขมรดกในพื้นที่ของตำบลนายมจำนวน 10 ต้นคือต้นรัง 129 ปีต้นอินจัน 109 ปีต้นสมอพิเภก 180 ปีต้นยางอินเดีย 69 ปีต้นโพ 264 ปีต้นตะเคียนทอง 125 ปีเป็นต้น ทั้งนี้ต้นอินจันอายุ 129 ปีซึ่งปลูกอยู่ที่วัดเสาธงทองเป็นต้นไม้ที่เจริญเติบโตช้ามีอายุยืนยาวนานเป็นไม้เศรษฐกิจอันทรงคุณค่าสามารถนำไปใช้เป็นอาหารคาวหวานรวมถึงเครื่องยาสมุนไพรได้หลากหลายชนิดนอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าเป็นต้นไม้แห่งโชคลาภและความเป็นสิริมงคลด้วยเหตุที่ชื่อมีคำว่าเงินทองอยู่ดีอินจันมั่นคงซึ่งตามตำราไม้มงคลได้กล่าวไว้นะครับแต่ด้วยความที่เป็นไม้เติบโตช้าใช้เวลาเป็นหลายสิบปีจึงออกผลให้เก็บเกี่ยวทำให้ความนิยมในการปลูกลดลงมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันส่วนในพื้นที่ที่ไม่ไกลกันมากนักที่วัดเกาะแก้วนั้นก็พบว่ามีต้นรัง 129 ปีอยู่ภายในวัดโดยที่ต้นรังคนในยุคก่อนถือว่าต้นรังนั้นเป็นไม้มงคลและมีความเชื่อว่าหากปลูกแล้วจะทำให้ชีวิตมีความมั่นคงอยู่เย็นเป็นสุขในโอกาสนี้นางเยาวภาโตสงวนวัฒนธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มอบกิตติบัตรการอนุรักษ์ต้นไม้รุกขมรดกของแผ่นดินจากผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ให้ชุมชนวัดและโรงเรียนที่ร่วมกันอนุรักษ์ต้นไม้ทรงคุณค่ารุกขมรดกของแผ่นดินทั้ง 10 ต้นด้วยทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน 2533 อนุมัติในหลักการตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเป็นวันบำรุงรักษาต้นไม้ประจำปีของชาติและคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2533 อนุมัติให้วันที่ 21 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและเป็นการสร้างจิตสำนึกของประชาชนให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรป่าไม้ของชาติ
ปุ๋ยตามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด